ทำไมเธอถึงลงจากเฮลิคอปเตอร์พร้อมเด็กสี่คน ใครกันแน่ที่รออยู่ในบ้านไม้กลางทุ่งหญ้าร้าง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นเรื่องจริง เรื่องราวลึกลับที่เชื่อมโยงความรักความตายและคำสัญญาเก่า หากคุณได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในความเงียบอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนี้ เพราะตอนจบจะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณไปตลอดกาล เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งค่อยๆลดระดับลงกลางทุ่งหญ้าเงียบสงัด เสียงใบพัดดังสนั่นก้องไปทั่วพื้นที่ ฝุ่นแดงลอยคลุ้งในอากาศจนบดบังแสงแดดยามบ่าย ต้นหญ้าเอ็นไหวตามแรงลมที่ปะทะลงมา หญิงสาวคนหนึ่งก้าวออกมาจากประตูเครื่อง เธอสวมชุดกระโปรงขาวบริสุทธิ์แต่เปื้อนเล็กน้อยที่ชายกระโปรง แววตาเธอสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ตามหลังเธอมาคือเด็กสี่คนอายุไล่เลี่ยกัน เด็กแต่ละคนถือของเล่นคนละชิ้น แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุม มีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงหอบเหนื่อยจากการเดินทาง ท้องฟ้าเริ่มมืดลงทั้งที่ยังไม่เย็นมากนัก เมฆหนาทึบเคลื่อนตัวรวดเร็วผิดปกติ หญิงสาวพาเด็กๆเดินไปยังบ้านไม้เก่าแก่ที่อยู่ห่างออกไป บ้านหลังนั้นดูร้างมานานหน้าต่างแตกร้าว ประตูห้อยพับไปด้านหนึ่ง กลิ่นเก่ากลิ่นฝุ่นและกลิ่นไม้ผุคลุ้งในอากาศ เธอผลักประตูเบาๆแล้วหันไปมองเด็กๆด้วยสายตาที่แน่วแน่ เมื่อเข้าไปในบ้านแสงสลัวภายในทำให้มองเห็นได้ลำบาก เสียงไม้ลั่นเอียดอาตายฝ่าเท้า มีภาพถ่ายเก่าๆแขวนอยู่บนผนังบางภาพหลุดลุ่ยจนแทบมองไม่ออก เด็กคนหนึ่งชี้ไปที่รูปถ่ายครอบครัวภาพหนึ่ง ภาพนั้นมีใบหน้าที่ดูคุ้นตาใบหน้าของเธอเองแต่เป็นในวัยเด็ก เธอหันกลับมามองรอบตัวสีหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยน มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่หยิบกรอบรูปขึ้นมาดู ด้านหลังภาพมีตัวอักษรจางๆเขียนว่า พวกเขายังอยู่ที่นี่รอเธอกลับมาเสมอ เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้ๆ หู เธอกลับมาจริงๆ เด็กทั้งสี่คนหยุดนิ่งดวงตาเบิกกว้าง หน้าต่างทุกบานปิดสนิทลงเองอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิลดลงจนรู้สึกเย็นเฉียบไปทั้งร่าง หญิงสาวยืนตัวแข็งมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกเก่า แต่ในกระจกนั้นไม่ใช่เธอคนเดียว มีเงาอีกสี่ร่างยืนซ้อนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ มือของเธอวางกรอบรูปลงช้าๆบนโต๊ะไม้ผุ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กดังว่าวอยู่ในห้องแต่เด็กทั้งสี่คนยังคงนิ่ง หญิงสาวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาจับจ้องไปที่กระจกตรงหน้า ในกระจกเงาทั้งสี่ร่างเริ่มขยับ พวกมันยื่นมือออกมาราวกับจะทะลุกระจก แต่ละมือซีดขาวเย็นเยียบจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจแผ่วเบา หญิงสาวเอื้อมมือไปจับมือเด็กคนหนึ่ง มือของเด็กนั้นเย็นเฉียบราวกับไม่ใช่คนเป็น เด็กคนนั้นเงยหน้ามองเธอสายตาว่างเปล่า แม่เรารอกันมานานแล้ว คำว่า แม่ ดังก้องในหัวของเธอ ภาพในอดีตผุดขึ้นมาอย่างรุนแรง เธอจำได้ว่าเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อน แต่บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น บางสิ่งที่เธอพยายามลืม เธอจำได้ถึงไฟไหม้กลางดึก เสียงกรีดร้องเสียงเด็กๆที่เธอพยายามช่วย เธอหนีออกมาได้เพียงคนเดียว ทิ้งพวกเขาไว้ในบ้านที่ลุกไหม้ น้ำตาค่อยๆไหลลงแก้ม หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นมือกุมหน้าอกแน่น เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา เด็กทั้งสี่เดินเข้ามาหาเธอ พวกเขาไม่ยิ้มไม่พูด เพียงยืนล้อมรอบเธอไว้ เงาในกระจกหายไป แต่ความหนาวยังคงอยู่ จู่ๆประตูบ้านเปิดออกอีกครั้ง แสงแดดลอดเข้ามาเป็นเส้น ทว่าเธอกลับมองไม่เห็นมัน ดวงตาของเธอเบิกกว้างราวกับเพิ่งรู้ความจริงบางอย่าง เธอไม่เคยออกมาจากบ้านหลังนั้นจริง หาหะ เธออยู่กับพวกเขาตลอดมา มือของเธอสั่นเทาขณะเอื้อมไปแตะที่หน้าอกตัวเอง ไม่มีเสียงหัวใจเต้น ไม่มีลมหายใจ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง เด็กทั้งสี่คนค่อยๆก้มลง โอบเธอไว้ด้วยแขนเล็กๆที่เย็นเฉียบ ราวกับเวลาทั้งหมดในโลกหยุดนิ่ง หญิงสาวหันไปมองกระจกอีกครั้ง ในนั้นเธอกับเด็กทั้งสี่คนยืนเรียงกัน ทุกคนยิ้ม แต่รอยยิ้มในกระจกไม่เหมือนกับใบหน้าจริง หน้าต่างเปิดออกอีกครั้ง ลมพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นไม่จาง หาหะ เธอได้กลิ่นนั้นชัดเจน กลิ่นไม้กลิ่นผ้าไหม้และกลิ่นเนื้อ ในห้องโถงเก้าอี้โยกไม้เริ่มเคลื่อนไหวเอง เสื้อผ้าเก่าๆของเด็กวางเรียงอยู่บนโต๊ะ แต่ละชุดมีชื่อปักไว้ด้วยด้ายแดง ชื่อของลูกๆทั้งสี่คนของเธอ เธอเอื้อมมือไปแตะเสื้อตัวหนึ่ง ทันใดนั้นเสียงเด็กพูดขึ้นพร้อมกัน แม่กลับมาแล้ว เราจะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีก ไฟจากเตาผิงที่ไม่มีใครจุดลุกขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล แสงไฟสะท้อนบนผนังเป็นเงาของครอบครัวหนึ่ง มือของเธอวางบนโต๊ะไม้ แต่ไม่สัมผัสถึงพื้นผิวใด เธอไม่สามารถแตะต้องอะไรได้อีก เพราะร่างของเธอไม่มีตัวตนอีกแล้ว หญิงสาวค่อยๆมองลงไปที่มือของตนเอง นิ้วเริ่มโปร่งใส เหมือนหมอกจางที่กำลังเลือนหายไป เธอกลืนน้ำลายแต่ไม่รู้สึกถึงลำคอ ความกลัวเริ่มแผ่ซ่าน แต่ก็ปนเปกับความสงบอย่างแปลกประหลาด เด็กทั้งสี่จับมือเธอไว้แน่น ความอบอุ่นจากลูกๆกลับมาอีกครั้ง แม้จะไม่ใช่อุณหภูมิจากร่างกาย แต่เป็นความรู้สึกลึกในหัวใจ ภาพในกระจกสั่นไหว เปลี่ยนจากห้องเก่าโทรม กลายเป็นห้องนั่งเล่นอบอุ่น โต๊ะอาหารวางจานไว้ห้าชุด เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้อง เธอยิ้มน้ำตาเอ่อล้นในดวงตา เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่รู้สึกว่ากลับบ้านจริง หาหะ เสียงเฮลิคอปเตอร์จากด้านนอกเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของความทรงจำ เงาแห่งความเศร้าคลายออก ความรู้สึกผิดแปรเปลี่ยนเป็นการยอมรับ เธอยืนขึ้นช้า หาหะ จูงมือลูกๆเดินลึกเข้าไปในบ้าน บ้านหลังเดิมที่เคยเป็นจุดจบของเรื่องราว ตอนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงพวกเขาอีก แต่ทุกครั้งที่ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้ เสียงหัวเราะของเด็ก หาหะ และเสียงของแม่ที่ร้องเรียกชื่อพวกเขา ยังคงล่องลอยอยู่ในบ้านหลังนั้นเสมอ แสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหายไป เงามืดยามค่ำคืนคลี่คลุมทั่วทุ่งหญ้า บ้านไม้หลังเก่าถูกกลืนเข้าสู่ความเงียบงัน เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ที่นั่นมาก่อน ต้นไม้รอบบ้านเริ่มไหวโอน ใบไม้กระทบกันเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ ห่างออกไปไม่ไกล เฮลิคอปเตอร์ที่เคยมาส่งเธอจอดนิ่งไร้ผู้ควบคุม ภายในเครื่องยังมีเสียงวิทยุดังเบา หาหะ ภารกิจลำเลียงบุคคลปลายทางยืนยันไม่ได้รับการตอบกลับ ไม่มีชื่อไม่มีสัญญาณ เพียงแต่เบาะที่นั่งด้านหลังเปียกชื้นราวกับมีใครนั่งอยู่ไม่นาน คืนถัดมาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่พบร่องรอยของการลงจอด แต่ไม่พบใครไม่มีร่องรอยเดินออกไปจากจุดนั้น มีเพียงตุ๊กตาเก่าๆสี่ตัววางเรียงอยู่ข้างกัน และกระดาษแผ่นหนึ่งพับไว้อย่างเรียบร้อย บนกระดาษเขียนด้วยลายมือหวัด หาหะ พวกเขากลับบ้านแล้ว ไม่มีลายเซ็น ไม่มีชื่อผู้เขียน หลังจากวันนั้นไม่มีใครเข้าใกล้บ้านไม้หลังนั้นอีก ชาวบ้านร่ำลือกันว่า ยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กสี่คน และเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องเพลงกล่อมเบา หาหะ บางคนบอกว่าเห็นไฟจากหน้าต่าง บางคนเห็นเงาคนยืนมองออกมาจากกระจก แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูให้แน่ชัด บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ เหมือนเวลาหยุดหมุนไปเฉพาะที่ตรงนั้น และครอบครัวที่ถูกลืม ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่มีใครมองเห็น คืนหนึ่งฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดลงใกล้ๆบ้านไม้จนสว่างว่าไปทั่วท้องฟ้า ชายชราคนหนึ่งผู้เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน กลับมาเยือนดินแดนที่เขาเคยหลบหนีจากมันไป เขาเคยรู้จักครอบครัวนั้นดี หญิงสาวคนนั้นคือหลานสาวของเขา และเด็กๆคือเหลนที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้พบ ในใจเขาแบกรับความผิดที่ไม่เคยกลับมาช่วยเหลือในวันที่เกิดเหตุร้าย ชายชราเดินฝ่าสายฝนเข้าใกล้ตัวบ้าน ไม้กระดานเก่าที่ย่ำอยู่ส่งเสียงดังลั่น แต่เขายังคงเดินต่อไปแม้หัวใจจะเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เมื่อมาถึงหน้าบ้าน ประตูไม้ซึ่งควรจะผุพังกลับค่อยๆเปิดออก แสงอบอุ่นสีส้มลอยออกมาจากด้านใน กลิ่นขนมปังอบลอยมาแตะปลายจมูก เขาเงยหน้ามอง เห็นหญิงสาวยืนอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอยิ้มให้เขา เด็กทั้งสี่นั่งล้อมวงเล่นกันอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะของเด็กๆดังออกมาจากบ้านอย่างชัดเจน น้ำตาค่อยๆไหลลงบนใบหน้าชายชรา หัวใจที่เย็นชามานานราวกับถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง เขาก้าวเข้าไปในบ้าน แต่ทันทีที่ขาของเขาเหยียบขอบประตู ภาพทั้งหมดก็หายวับไป เหลือเพียงห้องว่างเปล่า ฝุ่นจับหนากลิ่นเก่าเหม็นอับ ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย ชายชรายืนนิ่งอยู่กลางห้อง มือกำผ้าพันคอแน่นดวงตาสั่นระริก เขาหยิบภาพครอบครัวในกรอบเก่าขึ้นมาดูอีกครั้ง ภาพนั้นซีดจางจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าใคร เขาเอ่ยเสียงเบา ขอโทษลุงมาช้าไป แต่ในความเงียบนั้น เสียงหนึ่งกระซิบใกล้ๆหูเขา ไม่เป็นไรลุงยังมาทันทุกครั้งที่คิดถึงเราจะยังอยู่ตรงนี้ ชายชราหลับตาลงช้า หาหะ เสียงกระซิบยังคงแผ่วเบาแต่อบอุ่นราวกับสายลม เขายืนอยู่กลางห้องนิ่งนานราวกับกำลังฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ฝนข้างนอกยังคงตก หยาดน้ำฝนกระทบหลังคาไม้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นเก่าของความทรงจำเริ่มกลับมา กลิ่นผ้าห่มเก่ากลิ่นสบู่เด็กและกลิ่นดอกมะลิที่แม่เคยใช้ ชายชราวางภาพครอบครัวไว้ตรงกลางโต๊ะ จัดกรอบให้ตรง แล้วนั่งลงบนเก้าอี้โยกที่เคยเป็นของพี่สาว ไม้เก่าๆส่งเสียงเอ็ดอัดเบาขณะโยกไปมา จากมุมหนึ่งของห้อง เงาร่างเด็กเล็กๆค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงลมหายใจ มีเพียงรอยยิ้มอ่อนโยนและแววตาอันเศร้าสงบ หญิงสาวก้าวตามมา เธอสวมชุดเดิมกระโปรงสีขาวที่เคยเปื้อนฝุ่นตอนนี้สะอาดหมดจด เธอไม่พูด เพียงวางมือบนไหล่ของชายชราเบา หาหะ สัมผัสนั้นเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความรัก ชายชราหลับตาอีกครั้ง น้ำตาหยดสุดท้ายรินลงบนหลังมือเหี่ยวย่นของเขา รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ย่นยาวตามกาลเวลา ประตูบ้านค่อยๆปิดลงเองช้า หาหะ ไฟในบ้านดับลงพร้อมกับเสียงฝนที่เริ่มซา ไม่มีใครเห็นบ้านหลังนั้นเปิดอีกเลย แต่ในคืนที่อากาศเย็นจัด ชาวบ้านบางคนยังคงได้ยินเสียงโยกเก้าอี้เบา หาหะ เสียงเพลงกล่อมเด็กที่ไม่มีใครรู้จัก และเงาร่างของครอบครัวหนึ่ง ที่ไม่มีวันหายไปจากบ้านหลังนั้นเลย หลังจากคืนนั้นบ้านไม้ก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครกล้าเดินเข้าใกล้แม้ในยามกลางวัน แม้แต่เด็กๆในหมู่บ้านก็หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ผ่านใกล้ แต่เรื่องราวไม่จบเพียงแค่นั้น เช้าวันหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน เดินหลงเข้าไปในทุ่งหญ้า เธอตามลูกแมวตัวเล็กที่วิ่งหนีเข้าไปยังทางลับที่ไม่มีใครใช้ จนกระทั่งเธอไปหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านไม้หลังเก่า ประตูบ้านเปิดแง้มไว้อย่างน่าประหลาด ไม่มีลม ไม่มีเสียงนก มีเพียงความเงียบที่บีบรัด เด็กหญิงมองเข้าไป และทันใดนั้นเธอเห็นเด็กสี่คนยืนอยู่ตรงบันได ทุกคนยิ้มให้เธอ เธอเงยหน้ามองพยายามจะพูด แต่เสียงของเธอกลับไม่ออกมา หนึ่งในเด็กนั้นยื่นของเล่นไม้เล็กๆให้เธอ มันเป็นของเล่นโบราณแกะสลักลายละเอียดอย่างประณีต เด็กหญิงยื่นมือไปรับด้วยความลังเล ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อเธอจากไกลๆดังขึ้น เธอสะดุ้งหันหลังกลับ เมื่อเธอหันกลับมาอีกครั้ง เด็กสี่คนนั้นหายไป ประตูบ้านปิดสนิท เธอกำของเล่นในมือแน่นแล้วรีบวิ่งกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน แม่ของเธอถามว่าไปเอาของเล่นชิ้นนั้นมาจากไหน เด็กหญิงตอบว่า พวกพี่ๆให้หนูมา พี่ๆที่อยู่ในบ้านไม้หลังเก่า แม่ของเธอเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วจ้องของเล่นในมือลูกสาว ก่อนจะค่อยๆถามเสียงเบา หนูได้ยินชื่อพวกเขาหรือเปล่า เด็กหญิงพยักหน้า พวกเขาบอกว่าชื่อเดียวกับที่อยู่หลังภาพถ่ายบนโต๊ะไม้ แม่เคยรู้จักพวกเขาไหม แม่ของเธอไม่ตอบ แต่สีหน้าของเธอซีดลงริมฝีปากสั่นเล็กน้อย เธอเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านั้น จากตอนที่ยังเป็นเด็กเหมือนกัน แม่ของเธอเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น เธอหยิบกล่องไม้เก่าที่วางอยู่ใต้โต๊ะขึ้นมา ภายในเต็มไปด้วยจดหมายเก่าภาพถ่ายสีซีดและของเล่นไม้โบราณที่เหมือนกันทุกชิ้น มือของแม่สั่นเล็กน้อยขณะหยิบภาพถ่ายใบหนึ่งขึ้นมา ในภาพนั้น หญิงสาวในชุดกระโปรงขาวยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านไม้ เด็กสี่คนยืนเรียงข้าง หาหะ และชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก แม่ยื่นภาพถ่ายให้ลูกสาว เด็กหญิงรับไปเงียบ หาหะ ดวงตาเบิกกว้าง นี่คือพี่ๆที่หนูเจอเมื่อเช้า แม่พยายามกลืนก้อนสะอื้นในลำคอ เธอจำได้แล้ว เรื่องเล่าในวัยเด็กที่ทุกคนเคยคิดว่าเป็นเพียงตำนาน บ้านหลังนั้นคือบ้านของญาติฝ่ายแม่ หญิงสาวในภาพคือป้าแท้ๆที่หายตัวไปพร้อมลูกๆเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีใครเจอศพ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงข่าวลือและคำบอกเล่าที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แม่กอดลูกสาวแน่น เธอรับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่มากกว่าความกลัว มันคือความผูกพันลึกลับที่ยังไม่เคยถูกคลี่คลาย ของเล่นไม้ยังคงอยู่ในมือลูก เงาสะท้อนในกระจกใกล้ประตู สะท้อนภาพเด็กหญิงคนหนึ่ง แต่ข้างหลังเธอมีเงาร่างสีร่างจางๆยืนอยู่เงียบ หาหะ พวกเขามองมาที่แม่ลูกคู่นั้น รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของผี แต่เป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่ยังรอคำว่าครอบครัว แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แม้โลกจะลืมพวกเขาไปหมดแล้ว แต่บ้านหลังนั้น ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ความรักไม่เคยจากไปเลย คืนวันนั้นเด็กหญิงวางของเล่นไว้ข้างเตียง เธอเงยหน้ามองออกไปทางหน้าต่าง ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดม่านเข้ามา ลมพัดเบา หาหะ กลิ่นดอกมะลิแตะปลายจมูกอีกครั้ง เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเด็กๆดังมาจากมุมห้อง เธอหันไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ของเล่นไม้ที่วางนิ่งข้างเตียงกลับขยับเล็กน้อย เหมือนมีมือเล็กๆมาผลักเบา หาหะ เธอไม่กลัว กลับรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด เพราะเธอรู้ พวกพี่ๆไม่ได้ต้องการทำร้าย พวกเขาเพียงแค่เหงา และยังผูกพันกับที่แห่งนั้น เช้าวันต่อมา แม่ของเธอพาเธอไปยังวัดประจำหมู่บ้าน ทั้งสองนำของเล่นไม้นั้นมาถวายให้พระ พร้อมจุดธูปและขอขมา แม่เล่าเรื่องราวที่เธอเคยฟังเมื่อตอนเป็นเด็ก และในใจเธอรู้ดี สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่เป็นการพบกันอีกครั้งของสายเลือดเดียวกัน หลังจากวันนั้น บ้านไม้เก่าไม่ได้ถูกลืมอีกต่อไป มันถูกทำความสะอาด มีคนมาปลูกดอกไม้รอบบ้าน มีเทียนจุดไว้หน้าทางเข้าเสมอ ชาวบ้านเลิกกลัว เริ่มเชื่อว่าที่แห่งนั้น คือสถานที่ที่ดวงวิญญาณของความรักและครอบครัว ยังคงดำรงอยู่เงียบ หาหะ และทุกๆ ปี ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เด็กหญิงคนนั้นซึ่งโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ยังคงกลับมาที่บ้านหลังนั้น วางของเล่นไม้เล็กๆไว้หน้าประตู แล้วกระซิบเบา หาหะ เรายังไม่ลืมพวกพี่นะ ในความเงียบ มีสายลมพัดผ่าน และเสียงหัวเราะของเด็กสี่คน ยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ในคืนเงียบสงัดนั้น ขณะที่เธอเดินกลับลงจากเนิน แสงไฟจากบ้านไม้เก่าค่อยๆจางหาย ทว่าความอบอุ่นในใจเธอยังคงอยู่ เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง เห็นเงาร่างเล็กๆสี่คน ยืนส่งเธออยู่หน้าประตูบ้าน ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง แต่แววตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความขอบคุณ เธอยิ้มให้พวกเขา ก่อนจะเดินกลับสู่หมู่บ้าน ในใจเธอรู้ดีว่าความเชื่อมโยงนั้นจะไม่มีวันขาดหาย หลายปีผ่านไป เด็กหญิงที่โตเป็นผู้ใหญ่ มีลูกสาวตัวเล็กของตัวเอง ในคืนหนึ่งลูกสาวถามเธอว่า แม่พวกพี่ในภาพวาดคือใครเหรอ เธอมองภาพที่ลูกสาวถือไว้ ภาพนั้นเป็นภาพที่เธอเคยวาดไว้เมื่อตอนยังเป็นเด็ก เป็นภาพของเด็กสี่คนยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง พร้อมหญิงสาวในชุดกระโปรงขาว เธอเงียบไปชั่วครู่แล้วลูบหัวลูกเบา หาหะ พวกเขาคือคนในครอบครัวเรา เคยอยู่ในที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยความรัก และยังคงเฝ้าดูเราจากที่ตรงนั้นเสมอ คืนนั้น ลูกสาวของเธอวางภาพวาดไว้ข้างเตียง เงียบสงัดแต่ไม่เปล่าเปลี่ยว ลมพัดม่านเบา หาหะ กลิ่นดอกมะลิอบอวลไปทั่วห้อง และในแสงจันทร์ที่สาดผ่านหน้าต่าง เงาจางๆสี่เงายืนมองจากปลายเตียง ไม่มีคำพูดไม่มีเสียง แต่เต็มไปด้วยคำสัญญาเก่า เราจะอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอ เพื่อครอบครัว ตลอดไป ในเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านม่าน เด็กหญิงตัวน้อยตื่นขึ้น พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า เธอรีบวิ่งไปหามารดา และเล่าเรื่องราวในฝันอย่างตื่นเต้น แม่จ๋า เมื่อคืนหนูฝันเห็นพี่ๆเขามาหาหนูด้วย แม่เธอชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะถามเสียงแผ่ว เขาว่าอะไรกับหนูหรือเปล่า เด็กหญิงพยักหน้า เขาบอกว่าไม่ต้องกลัว พวกเขาอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ลืมเขา แม่ของเธอกอดลูกแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำใสๆที่กลั้นไว้ไม่อยู่ เพราะเธอรู้ สายใยที่เชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ยังคงถักทออยู่เงียบ หาหะ หลังจากวันนั้น เธอพาลูกไปที่บ้านไม้หลังเก่า แม้มันจะทรุดโทรมลงตามกาลเวลา แต่ยังคงยืนหยัด เหมือนหัวใจของครอบครัวที่ไม่เคยหายไป พวกเธอวางดอกไม้สีขาวไว้หน้าประตู เงยหน้ามองหน้าต่างที่เคยมีเงาเล็ก หาหะ ในแวบนั้น ทั้งแม่และลูกต่างรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แต่ไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความสงบ ความอบอุ่น และความรักที่ไร้เงื่อนไข บ้านหลังนั้นไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่มันคือที่พักของวิญญาณ ของความผูกพัน ของเรื่องราวที่ไม่มีใครลืมเลือน และตราบใดที่ใครสักคนยังจำ เสียงหัวเราะเสียงกระซิบและรอยยิ้มเหล่านั้น ก็จะยังคงอยู่ที่นั่น เงียบเงียบ อ่อนโยน และนิรันดร์ เมื่อฤดูหนาวเวียนมาอีกครั้ง สายหมอกบางปกคลุมทั่วทุ่งหญ้า ใบไม้ร่วงหล่นปกพื้นดินเหมือนพรหมธรรมชาติ บ้านไม้เก่ายังคงตั้งอยู่กลางความเงียบสงบ แม่และลูกสาวเดินเคียงกัน ถือเทียนเล่มเล็กและกล่องไม้ที่บรรจุของเล่น ภายในกล่องมีชื่อสลักไว้ ชื่อของเด็กทั้งสี่คนที่ยังคงฝังแน่นในความทรงจำ พวกเธอวางกล่องนั้นไว้ตรงเฉลียงหน้าบ้าน จุดเทียน และนั่งลงเงียบ หาหะ ลมหายใจถูกกลืนไปกับอากาศหนาวเย็น เสียงนกกลางคืนร้องแผ่วๆจากไกล แต่เสียงหนึ่งกลับชัดเจนในใจ เสียงหัวเราะใส หาหะ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อครั้งอดีต ลูกสาวหันไปมองแม่ พวกเขามาแล้วใช่ไหม แม่ยิ้มพลางพยักหน้า จะพวกเขาอยู่ตรงนี้ตลอด สายลมเบาๆพัดผ่านพุ่มไม้ เทียนสั่นไหวแต่ไม่ดับ แสงของมันทอดเงายาวลงบนไม้กระดาน ราวกับสะท้อนเงาเล็กๆห้าร่าง ยืนเรียงกันในความมืดอย่างอบอุ่น ไม่มีเสียงพูด แต่ทุกการปรากฏคือการยืนยัน ว่ารักแท้ไม่สิ้นสุด และครอบครัวนั้นแม้จะอยู่คนละโลกก็ไม่เคยแยกจากกัน คืนยังคงยาว แต่ในบ้านหลังนั้น ไฟแห่งความทรงจำยังคงลุกไสว รอวันใครสักคนจะเดินเข้ามาอีกครั้ง เพื่อฟังเรื่องเล่า ของครอบครัวที่ไม่เคยหายไปจากบ้านหลังนี้เลย เมื่อเทียนเล่มสุดท้ายใกล้จะดับลง แม่ลุกขึ้นจากเฉลียง หันกลับไปมองบ้านไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยเงาและเสียงในความทรงจำ เธอวางมือลงบนกรอบประตู สัมผัสเย็นของไม้เก่าไม่ทำให้เธอหวั่นไหว กลับให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนอ้อมกอดของใครบางคนที่เธอรัก ลูกสาวยืนเงียบอยู่ข้าง หาหะ ในมือเธอกำดอกมะลิสีขาว เธอวางมันลงบนธรณีประตูอย่างอ่อนโยน เหมือนส่งมอบความรักจากรุ่นสู่รุ่น แสงแรกของวันเริ่มส่องลอดขอบฟ้า บ้านไม้ทั้งหลังอาบแสงสีทอง อบอุ่นอ่อนโยนและเงียบสงบ ไม่มีเสียงร้องไม่มีเงาให้เห็น มีเพียงความรู้สึกว่าที่แห่งนี้ได้รับการเยียวยา ความเสียใจถูกกลั่นเป็นการให้อภัย และความรักได้พาเหล่าผู้จากไปกลับมาสู่ที่ของตน แม่หันไปหาลูก ยื่นมือออกไป กลับบ้านกันเถอะ ลูกสาวจับมือเธอแน่น ทั้งสองเดินจากไป ทิ้งบ้านหลังนั้นไว้เบื้องหลัง แต่พาเรื่องราวความรักและสัญญาที่ไม่เคยตาย ติดตัวกลับไปด้วย บ้านไม้ยังคงเงียบสงบอยู่ตรงนั้น เหมือนกำลังหลับไหล และหากคุณฟังดี หาหะ ในยามค่ำที่สายลมพัดผ่าน คุณอาจได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา จากครอบครัวหนึ่ง ที่ยังไม่เคยจากไปไหนเลย จบบริบูรณ์